โอเคครับ มาต่อจาก part ที่แล้วนะ เมื่อกี้ไปพักกินน้ำกินท่าสักพักนะ โอ้ ดูดูนั่นสิฮะบรรยากาศสวยมากฮะ สวยมากๆ ดูดิ โอเค มา เราก็ชมวิวได้แค่นี้ฮะ เราต้องไปต่อนะครับผม ไป ไปไปไป จะจบแล้วเว้ย ใช้ มึง มึงต้องทนหน่อย
What's happening?
We're checking it out. Please stay in your cabin.
เอา อันนี้น่าจะเป็นผู้รอดชีวิตนะ โอเค คงไม่ไม่มีใครป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า นะ อันนี้หนักกว่าโควิด สิบเก้า ก็คือเชื้อซอมบี้ เป็นปุ๊บเป็นซอมบี้แม่งตายหากันทั้งเรือ
They're here!
<gasps> รังแกเพื่อน รังแกเพื่อนกูเหรอ
Eyes open for a lurker.
เฮ้ยตายหาเลย แสดงว่ามันก็ยังมีซอมบี้หลงเหลืออยู่ในเรือลำนี้สิ มาแต่ไหนกันวะเนี่ยอืมเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันอันเนี้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมทหารมันเหมือนแบบ หรือว่ากูตาฝาดไปวะ ผมอยากจะบอกว่าทหารมันเหมือนฟิว <laughs> กูโดนข่มขื น
Too close.
<laughs> ชิบ หายละ
Way too close.
อ๋อนี่ทหาร โอเค ตามไปก็ได้ฮะ อ๋อ อ่าไหนมาแล้วก็ โอ้ยไม่มีของเลยเลยเอ้ยมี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 โอเคมีอันนี้ฮะ ไป โอเค
Some of the passengers are still in their rooms.
Thank you. We've got it from here.
C four, do you read me?
Yes, what the hell is going on?
โอ้เจอ crossbow
Infection entered the ship, but we must get it under control.
How can we help?
They're coming from the cargo deck. Try to get out there and seal it off.
Copy.
Anymore. Loading fresh.
Come on, call the elevator!
Elevator โอเค คอที่ elevator โอเค ตอนนี้เรากำลังเรียกลิฟต์นะฮะ
Get together, then we leave.
มา มีเคมอไหมในนี้ ไม่มีเนาะ เพราะว่าบางทีแม่งเกมนี้เหลี่ยมเว้ย แม่งมีเคมอในลิฟต์ไอ้เชี่ย ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่า part ไหนเจอนะ
Be locked and loaded.
โอเค ไป ไม่มีตัวเฮียอะไรมางาบกูนะ
Keep moving! Go! Go! Don't stop!
โอเค โอเค
Seal the gate behind us!
My husband, I swear we're fifty.
What did I get?
Where should we go?
โอ้โห มา โอ้ย สองกระบอกเลย
Moving to a bigger gun.
มัน โอ้ ไม่ทันละ
Showtime.
อุตส่าห์เจอสองกระบอก โห อืม อืม โอ้โห รถ มา
Searching the stash. They're getting in through those gates! How do we close them?
เอาปืนนี้ แหละ อันนี้ปืนกุลวิธีทาชันก้า โอเค <gasps> มึงไม่ต้องมาสะดุดล้มที่นี่
fifty cal.
โอ้ ทหาร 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 ชิบหายละ
Find the gate control, now! We got a full charge!
โอ้ย อนาคต อนาคตหัวคต
If it shoots, I'll take it.
มาเอาปืนลูกโม่มา
Finally dropped the bull!
มา hold until gates are closed เราต้อง เราต้องรอจนกว่าประตูมันจะปิดอะนะ เกตก็แปลว่าประตูเนาะ ประตูใหญ่อะไรเกต
Mowing them down!
โอ้ ใช้ลูกโม่มันสะใจวะ อืม ไอ้เฮียนี่
One of the gates is still up!
ว้าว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 โคโคเซอร์คอนคอนโซลเฮียเลยโคเซอร์เกนเกต
Reloading!
คนบ้าอำนาจ โอเค อุ้ย
Room sealed. Keep shooting until nothing moves.
Take out the hazmat! They stopped.
Rescue leader, cargo bay secure.
J S D F are locking down the ship to funnel infected toward their base at the rear deck. We're going to create a kill zone up there. We have no other choice at this point.
We should be there. There aren't enough bullets on this boat to finish them.
โอเค reach turn off ship
We have a job to do. We will try.
มาไปทางนี้กันนะ มีตัวเฮียอะไรดักกูไหม ไม่มีนะ
How the fuck did they get in here? Could have spread through the air vents.
โอเค มาเจอ เจอกล่อง นำมาเปิด กล่องกันหน่อย
What did I get?
โอ้โห เจอไซก้า
Found a heavy weapon.
แต่ในเกมบอกไทก้า โอเคนะฮะ
Reloading!
<gasps> ว้าวมาเยอะเกิน โอเค คอ the elevator elevator โอ้ย คอ the lift ไปแหละ เออ มา
Nice. Let's head out.
Rescue leader, we're taking the elevator to the atrium.
Be careful. We've already lost two teams in there. It's chaos.
เออมารีบเล่นให้จบ สู้ๆ เพลงแม่งชิลมาก ไปไปเอ๊ะเหมือนเหมือนแบบ จะเจอแล้วนะ จะเจอจุดตบ จุดตบเฮียอะไรจุดจบ เสียงอะไรวะ เสียงการประกาศเหรอ
Loading fresh ammo!
อืม เหมือนจะได้ยินเสียงกรี๊ดด้วย มา เราไปกัน อ๋อ โอเค เหมือนจะ เหมือนจะถึงแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
This ship was a disaster waiting to happen.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสียงคนอ่ะ
Every precaution was taken. Well, it appears that wasn't enough.
ได้ยิน เสียงคนเนาะ
The crew followed the same procedures as every other ship, and none of them. This ship is not around. The boarding was rushed. Why are you arguing?
เอ่อ มันต้องให้กูมาตรงนี้
It happened.
ก็
How doesn't matter right now.
โอเค ผมใช้ลูกโม่มั่งดีกว่า ใช้ลูกโม่ ใช้ลูกโม่ มา
The loud ones are taking on us!
All that practice paid off.
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปฆ่าไอ้คนบ้าอำนาจก่อน ไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย โอ้โห Infector ตายยากมากอะโอ้โห เดี๋ยวไอ้คนบ้าอำนาจไหนวะ อ๋อประเด็น เอาประเด็น <laughs> ประเด็นเป็นอะไรของมันวะ ประเด็น ตายยัง มึงนี่ก็บ้าอำนาจจังเลย อำนาจ
Loudmouth down!
โอเค คนบ้า อำนาจตาย
Using a stim pistol.
โอ้โห ไอ้ห่านี่ โอเค ก็คือการกดเมาส์กลางใส่เพื่อนก็จะเป็นการยิงปืนฉีดยาใส่เพื่อนเนาะ โอเค ผมก็ผมเพิ่งรู้เนี่ย รู้เพราะเพื่อนผม นะฮะ โอเค ไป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 
Reloading!
มา โอเค มันจะ มันจะถึงยังวะ ผมไม่ค่อยได้อ่านซับไตเติลว่ะขี้เกียจอ่านด้วยแล้วแม่ง โอเค โอเค เหมือนจะเจอแล้ว โอเค ถึงแล้ว จะจบแล้วฮะท่านผู้ชม
We are Rescue Team four, here to help.
โอเค
We've sealed off the ship.
ตรงนี้มันจะให้เรา เราคุ้มกันนะ วาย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  มา
No firecrackers?
ปะพีแพ้นะ โอ้โห มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย ขึ้นมาได้ไงเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ โอ้ เรือกำลังวิ่ง ปะพี แพ้แป๊บ
I see a big one!
สีบิ๊กวัน ไอ้เฮียนี้แน่นอน ไอ้คนบ้าอำนาจอีกแล้ว
Hold positions!
โอเค
Searching the stash. Defense kit. Auto turret set.
They've got me! Watch your fire!
Machine guns locked in.
อ๋อติดเก้าอี้ โอเค โอ้ยก็ต้องหิวให้พวกมึงเยอะใช่ไหมเนี่ย
This should help.
เอาหิวผิดคน
That was too close.
โอเคนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหา หานี่กัน โอเคไม่มี <laughs> มีแต่เลื่อย
Here it comes!
ตัวนี้ก็ไปไม่ได้ exit โอโอเคโอเคโอเคมีมีอีกอันหนึ่ง
This might slow them down.
โอเค ตรงนี้แล้วกัน
Auto turret running. What did I get?
โอ้ปืนนี้โอเคเก็บไว้เก็บไว้ โอเคช่างแม่งตอนนี้กูเริ่มเปิดปวดมือแล้วไปเริ่มกัน นะจะได้จบจบเปิดเพลงนะ โห มึงล้อกันอย่างนี้เลย
Careful. There's one hiding.
มา ผมว่าผมว่าเพลงก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกผมว่าเดี๋ยวผมเปิดเพลงประกอบอีกทีหนึ่งแล้วกัน
Take them out!
เราเราไม่ควรอยู่ตรงนี้นะเอาจริง
Heads up. I see a hider.
แม่งเอ้ยมันมาสองทางเลย ตรงนู้นก็อีกอะ ตรงนี้มันก็มาเอาจริงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Six o'clock. Watch your back. Reloading.
หกนาฬิกาโอเค โอเคไป โอเคฉีดใช้ฟิงก้าก่อน ใช้งานฟิงก้าโอเคเพื่อน โอเค มา มึงมึงเจอกูแล้ววิธีแบนดิตกูไป เอาไอ้เฮียนี้มาจากไหน
Using a stim pistol.
เอาไอ้คุณจะฮิวให้นี่โอเค ทำไมมันไม่ใช้อ๋อ ยาหมดยาหมด
Here. Stim boost.
โอเคโชว์โชว์ โอเคโชว์ มาโอ้ตรงนู้นโคตรเยอะเลย มามาต้องไปต้องไปคุ้มครองฮะ คุ้มครอง ตรงเนี้ยควรคุ้มครอง เยอะมากเลย
Mowing them down.
There's a hider up ahead.
หืมเดี๋ยว อะไรเนี่ย ชิ
Neutralized.
โอเคศัตรูมาตรงนู้น เหมือนจะมาฮะโอเคผมว่า
For big guy. We gotta move!
โอเคใช้ไซก้าแบบ
The big one's gone!
This is going to get rough.
คนบ้าอำนาจโอเค มาจบยังฮะ อืมตรงนู้นอีก
Not today. Take them out! All that practice paid off.
หมด ว้าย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 
Hiding.
หมดนะฮะหมดโอเค ผมจำได้มันมีปืนระเบิดอยู่นะอยู่ไหนวะเนี่ย เอาปืนนี้ก่อนก็ได้มา
You are in my world now! They're pouring in from behind us!
เฮ้ย กำลังเสริมมาว่ะ โอเคเหลือสามนัด ทำไมตัวมันสั่นๆกันเนี่ย เอ๊ะมีปืนระเบิดอยู่นะเดี๋ยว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  ป้อมปืนกระสุนหมดเลย อืม ตอนนี้แม่งทหารนึงตายหาไปกี่นายวะเนี่ย
What the fire? Drag the bastards back!
Game over.
Bring them on!
ประเด็น
Mowing them down! Heads up. I see a hider.
Hold fire!
That should be the last of them.
Here's a
All units, perform a full sweep of the ship. No mistakes.
Using a stim pistol.
โอเค โอเค
Passengers, we have regained control of the ship and commenced the final sweep.
หมดสัก ที
Please stay in your cabins until we give the all clear.
เคลียร์
My parents got on the ship yesterday. They'll have arrived by now.
โอเค จบแล้ว
We'll be needing people like you when we get there. And when we return.
เย้ จบแล้ว โอเค โอ้ย โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยชิบหายเลย นะครับ โอเคก็สำหรับเกม World War Z ก็โอเคผมผมว่าผมต้องจบไปแค่นี้จริงๆแล้วนะฮะ คือจบคือจบไปเลยครับ อ่า episode ที่ห้าผมอาจจะไม่ได้มาเล่นอีกเนาะ เพราะว่าผมไม่มี DLC ของมันนะ เดี๋ยวไว้ผมมี DLC เดี๋ยวผมมาเล่นแล้วกันนะครับผมนะ โอเค ที่แท้ก็คือถ้าถ้าถ้าย้อนกลับไปนิดหนึ่งอ่ะ ก็คือผมมีคูปองที่ผมยังไม่ได้ใช้เว้ย แต่แต่ตอนนี้มันหมดอายุไปแล้ว ซึ่งผมโคตรเสียดายมันอะคูปองอะมันมันตั้งสามร้อยกว่าบาทอะแล้วนี้ DLC เกมนี้มันก็มันก็น่าจะซื้อได้ เออผมผมแม่งเสียดายมากอะมันหมดอายุคือผมไม่รู้ตัวว่าคือมันมีดีเออมันมีคูปอง <laughs> ไม่ได้เข้ามาใน Epic Game แน่เลย ผมก็เลยแบบโอ้ชิบหายละ เออโอเคก็ช่างมันนะ ผมก็ อ่ะ ถือว่าเป็นความทรงจำ <laughs> นะครับ โอเค ต่อไปนะก็ผมไม่รู้ว่าจะอัดเกมอะไรต่อที่มันเป็นซีรีส์นะ ไม่แน่อาจจะเป็น No No More Room in Hell กับ แอดดาก็ได้ฮะ โอเคก็ โอเค ผมว่าผมต้องไปแล้ว เพราะว่าผมง่วงมากครับ โอเค ไปแล้ว สวัสดีครับ